ทุกคน กุญแจรถจริงๆ ทุกคนกุญแจรถจริงๆมึงกูได้เป็นสกอยแล้ว เฮ้ยกุญแจรถจริงๆหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมื่นคือกูได้กุญแจ
กรีดเลยเกะอะไรดี กรีดไปเลยกล่องนี้ไม่เป็นไรหรอก เอฟตอนนี้เลยได้ไหมหนึ่งร้อยบาทได้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะทุกคนอันนี้เป็นกล่องเล็กนะไม่รู้ว่าอะไร โอ้ยรู้ว่าได้รถจริงๆได้รถจริงๆได้รถมอเตอร์ไซค์โอ้โหเฮ้ยได้รถมอเตอร์ไซค์เว้ยงงมากเฮ้ยจริงปะเนี่ย มอเตอร์ไซค์ จริงๆอ่ะมันมีข้อความส่งมาทุกคนไอ้มอเตอร์ไซค์อันเนี้ยมันมีข้อความส่งมาให้ซวงแต่ลูกค้าในเฟซซวงอ่ะบอกว่าเป็นมิจฉาชีพ เฮ้ยสรุปได้จริงๆทุกคน นี่ได้จริงๆลูกค้าได้จริงๆเขาได้มอเตอร์ไซค์เว้ยซื้อหนึ่งหมื่นได้มอเตอร์ไซค์ลูกค้า ได้มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์จริงๆอ่ะส่งได้ข้อความลูกค้า มอเตอร์ไซค์อันเนี้ยพนักงานจองแล้ว เฮ้ยมอเตอร์ไซค์จริงๆอันนี้ทุกคนไม่ได้รู้จักคุณแม่เด้อลูกค้าซวงอ่ะทุกคนแมงกะไซแน่นอนถ้ามีกล่องเล็กๆรถค่ะ เฮ้ยจริงๆอ่ะทรงได้ข้อความแต่ข้อความอ่ะลูกค้าบอกทรงว่าเป็นมิจฉาชีพทรงก็เลยไม่เชื่อทรงก็เลยลบโพสต์นั้นทิ้งบนหน้าเฟซถ้าใครมีเฟซส่วนตัวทรงจะรู้ว่าทรงโพสต์ไปแป๊บหนึ่งโพสต์ไปแป๊บหนึ่งแล้วทีเนี้ยทรงก็โอ๊ยมันไม่มิจฉาชีพวะก็เลยลบทิ้งไม่อยากดีใจเกอร์เออเฮ้ยได้จริงๆได้จริงๆได้จริงๆค่ะได้จริงๆค่ะลูกค้า
อุ้ยเยอะมากคุณดูดิ นี่กล่อง นี่คือกล่องทั้งหมดนะครับ เห็นยังทุกคน โอเคดูเลยเหรอ
ยี่สิบสอง
เอาไหนก่อนเอานี้ก่อนเลย
กล่องเยอะมากอะ
กล่องเล็ก
หรือว่า
ว่าน้ำหอมวะ หรือว่าพวกสกินแคร์
แต่ทำไมมันแบบแบบ
น้ำหอมต้องดังกว่านี้ดิ
กองแกงกองแกง
อะไร
อะไร
เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหน
ดูกล่องดูกล่องนะ เฮ้ย
ตัวทองตัวทอง
เฮ้ยอะไรอ่ะ คือไงวะอะไรอ่ะดูได้เหรอ
ยี่สิบห้า
คือไม่เอาจริงๆไง
แป้ง ฮัลโหล
เขย่าเขย่า
กินได้อยู่
เอา
อ้าวแต่ท้องมันมีเสียงวะ
เฮ้ย
อะไร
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 เฮียเฮีย
คือไปคือไป
อะไร
เนี่ย กุญแจรถ
จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
มึงมึงหลอกกูเหรอมึงแกล้งกูเลยเปล่า
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวกุญแจรถ
ฮอนด้าเหรอ มีมีอะไรในกล่องอีกปะ
เชียร์ ไหน
ไม่บอกว่าหลอกจ้าอย่างเงี้ยทำไง
อะไรอ่ะ
ลูกค้าผู้โชคดีกรุณาติดต่อกับเบอร์ด้านล่างเพื่อยืนยันตัวตนเพื่อรับของขวัญจักรยานยนต์จากพิมรี่พาย
พระไม่ช่วยเลยอ่ะ อันนี้ไปเล่น กล่องแรก
อันนั้นอะไรอ่ะ
กล่องแรก
อะไรอ่ะ
อันนี้แกะก่อนเลยนะกล่องเล็กเป็นกล่องเล็ก
เฮ้ยกุญแจรถ
เราเล่น
จะรถปะเนี่ย
ไม่รู้ดิ
แต่มีคนเขาได้มอไซค์ไปแล้วนะ ได้มอไซค์ไปแล้วนะ เฮ้ย
โอ้ยทอง
กล่องแรกทอง ทองเดี๋ยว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 ขอแกะก่อนเดี๋ยวขอแกะก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง ดูคัตเตอร์พังได้ทองคัตเตอร์พังตายตายแล้วอ่ะต่อแกะเลยนะ คือรู้แล้วว่าได้ทองแต่อยากรู้ว่า
น้ำหนัก
น้ำหนักเท่าไหร่แล้ว แล้วเป็นแบบไหน
อุ้ยดีอ่ะ
ออโรล่า
นี่นะชัดเจนนะมีสองใบเท่ากับสองอันไหมเนี่ย
เฮ้ย
มีสองบัตร ก็บัตรรับรองทองไง สามารถนี่ไงใบรับประกัน
แล้วกันทอง
หลังการขายล้างซ่อมต่อ ฟรีตลอดอายุการใช้งาน
เฮ้ยเพื่อนรัก
นี่ได้แล้วนะ ชัดเจน
อุ้ย
ไหนเขาบอกมูลค่าปะ ใช่ไหม
มูลค่าเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวนะนี่นี่นี่สี่พันแปดสิบห้าบาท ก็คือกล่องสุ่มหนึ่งหมื่นตอนนี้มูลค่าอันแรกที่เปิดนี่คือสี่พันแล้วนะ สี่พันแล้วนะ
โอ้
สวย
ข้อมือข้อมือ เป็นข้อมือ
ใครใส่ได้พอดี
ฮะ มันคืออะไรวะ มันคืออะไร เครื่องนวดเท้า อันนี้เป็นของขวัญแน่นอน ได้เครื่องนวดเท้าอ่ะ พอดีเลย เหมือนแม่พิมพ์รู้ใจอ่ะว่าเรายืนไลฟ์สดขายของสองชิ้นแล้วนะ สองชิ้นแล้วนะ ได้เครื่องนวดเท้าอ่ะ เหมือนเขารู้เลยว่าฉันยืนนานอ่ะ ได้แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะนี่ เนาะได้เครื่องนวดเท้าอย่างเดียวก็คุ้มแล้วจ่ายแค่หมื่นเดียวเองนะ ดูซิดูซิดูซิ ก็จะมีขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะคะ ชุดแม่สวยขอบคุณค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจและสนับสนุนตลอดเวลาที่ผ่านมา เพจพิมรี่พายขอตอบแทนความรัก และขออวยพรให้เพื่อนรักมีความสุข ขอบคุณนะคะ แม่พิมพ์ค่ะ ต่อไปต่อไปต่อไป เครื่องสำอางแน่นอน <coughs> คือเยอะอ่ะ เอาแกะแกะแกะเยอะมากสามกล่องอ่ะ เกินหมื่นหนึ่งนะทุกท่านค่ะ เครื่องนวดเนี้ย ก็หลายพันแล้วนะ ยังเลยยังเลยนะคะ สปาเท้าก็คุ้มแล้วแม่ใช่ไหมอ้อมค่ะ จ่ายหมื่นเดียวเองเนาะคุ้มมากเลยอ่ะ เอากรรไกรมาให้หน่อยครับ <coughs> ไปดูน้องให้หน่อยนะ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ออโรราน่าจะเป็นทองไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ยาห้องยาผาห้อง
เฮ้ย
ยาผาห้อง
ก็จะทองแน่เลย
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมให้เยอะอ่ะ ยาผาห้องไหนทองจริงๆอุ้ยไห่เด้นี่ <laughs> ร้องอ่ะ ได้ทองอีกจ้า
มีโน้ตด้วยมีโน้ตด้วย
มีโน้ตกล่องรักหนึ่งมาแล้วเพื่อน ถ้าเพื่อนรักสินค้าอย่างต่อเนื่องนะ สั่งแน่นอนสั่งทุกวันเลยเพื่อน ได้ทองแล้วนะ ได้ทองแล้วนะคะ เป็นของออโรล่ามีใบรับประกันด้วยเรียบร้อย ตื่นเต้นน่ะ